ตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มกว่า เราอยู่ที่บ้านวานแสมสาร เดี๋ยวจะอธิบายทุกขั้นตอน ว่าที่ผ่านมาเราเจออะไรกันมาบ้าง กับการเรียนในคลาสนี้ทุกคน ราคา เก้าพัน บอกก่อนเลยว่าที่ที่มาเรียนกันเนี่ย อยากเชียร์ไง เชียร์พี่ลูกน้ำไง เออ ลงมาเรียนกันอะไรอย่างเงี้ย ตีตาราง
เบี้ยวมันเบี้ยว
เบี้ยว ตีตารางเบี้ยว นี่เราปริ้นมาด้วยเนี่ยแต่พี่เจนก็ดูในนี้เลย เตรียมตัวดีมากสำหรับ การสอบในครั้งนี้นะทุกคน ทุกคน ตอนนี้ พี่เจนกำลังจะทำสเลดนี่ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะทำต่อไป
เลยอ่ะ
โอเค เรามาเริ่มทำกันดีกว่าทุกคน มันค่อนข้างที่จะเละ อืม ผ่านเวลาผ่านมาแล้วหนึ่งชั่วโมงเราก็ได้แค่นี้เอง อันนี้เจนวิทก็กำลังแจกเสื้อ
น้องรุ้
เสื้อ ผ่านมาสองชั่วโมง นี่เสร็จแล้ว ตอนนี้ก็สามชั่วโมงครึ่งที่พวกเราทำมา ระหว่างนี้เราก็ดูมวยน้องชายต่อย เดี๋ยวเราจะนอนแล้วนะ พรุ่งนี้เราจะตื่นไปวิ่ง และนี่ก็คือห้องบังเบสของพวกเรา นี่ นี่นี่ เรานอนชั้นบน โอ้โอ้ โอเค
พรุ่งนี้ตื่นกี่โมงนะ
พรุ่งนี้ตื่นหกโมงพี่ไปวิ่ง กูดไนท์นะทุกคน ทุกคนตื่นแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงกว่า เดี๋ยวเราจะไปวิ่งกัน เดี๋ยวเขาก็ยืด มา นี่เราพักที่ท่าเรือเลย สบาย ที่พักนี้ก็ชื่อว่าบ้านวาน อืม นี่เป็นมานอนครั้งแรกเลย นอนแบบ นอนสบายมากเลยอะโอ้โหแล้วมันแบบอยู่ตรงท่าเรือเลยใช่ปะพอตื่นมาก็คือดำน้ำเลย เนี่ย ตรงนี้เลย สักห้าโลแล้วกัน ตอนเช้านะ สบายสบาย ดูพระอาทิตย์ขึ้น โอ้โห หาดน้ำใสอยู่ข้างหน้า ทุกคนถึงแล้วไปเปลี่ยนชุดกินกาแฟกินข้าวเช้ากัน
เป็น PADI Women Instructor ค่ะ
เดี๋ยวเรามาทำ mission ก็คือมาถ่ายคลิป
สอนที่อยู่
ให้พี่มดเขาจะ
ขายน้ำอยู่ที่
อะไรสักอย่างเกี่ยวกับพาร์ตี้
ร้านดำน้ำลำดี
Action
ทำไม่ได้ We are PADI Women Instructors มาเรียนดำน้ำกัน
พี่
แล้วเจอกันนะคะ ครูมนนะคะเป็น PADI Women Instructor ค่ะ สอนอยู่ที่ร้านดำน้ำชื่อร้านดำดีนะคะ We are PADI Women Instructors มาเรียนดำน้ำกันแล้วเจอกันนะคะ
ทุกคน เราพร้อมที่จะดำน้ำแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะไปถ่ายรูป ถ่ายรูปกลุ่มก่อน แล้วก็ทุกคนก็จะใส่เสื้อ I slug youuu ถ่ายรูปที่ท่าเรือก่อนหนึ่งรูปแล้วก็ออกเรือไปเลยอ่ะอยู่ตรงนู้นกัน เดินไปเรือกันเฮ้ทุกคนก็จะพร้อมแล้วสวยงามบอกให้ใส่กางเกงตรงสะดือนั่นแหละอย่างนั้นเอาเสื้อในกางเกงอย่างเงี้ยเราจะถ่ายรูปกันแล้ว พี่ถ่ายรูปให้จ๋าหน่อย เอ๊มา เอาเราทุกคนเราถึงเรือแล้ว เรือเล็กๆของเราเย้ วู้ฮู้ทุกคนโอเคเดี๋ยวเราประกอบเราประกอบอุปกรณ์กันเลยโอเคไปลุย ไม่ไหวแล้วว่ะพี่มาทำดิ โอเคพี่เดี๋ยวเราก็ประกอบอุปกรณ์กันก่อนแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเดี๋ยวครูลูกน้ำเขาจะสอนหรือว่าจะบรีฟอะไรเดี๋ยวก็ตามนั้นทุกคน โอเคเสร็จแล้วแตง แตงแตงแตง ทำไมเราถึงมาเรียน EMP อ่ะเหรอทุกคน นี่คือเหตุผลที่เรามาเรียน EMP
เกือบนะ
คนละ เก้าพัน
เขากันได้อยู่เกือบจะมาเชียร์เขา
ตอนนี้เรากำลังจะจับฉลากว่าเราจะได้อยู่กลุ่มใคร ก็เดี๋ยวจิ้มจิ้มจิ้ม
ไปกับเจนวิทดิ
ไปกับพี่น้ำดิ
ไปกู
ไปกับพี่มดป่ะ ได้ไปกับพี่มด โอเคทุกคนเดี๋ยวไดแรกเราจะลงไปสำรวจ invert
วิธีการ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นให้ถ้าเกิดขึ้นได้มันจะเป็นรูปทั้งหมดเนี่ยที่เราจะลงไปสำรวจดูกันรูปไปประมาณนี้ประมาณนี้
ค่อยๆพา ทีละคนไปแล้วก็จะชี้ให้ดูก่อน
อ่ะแล้วก็พี่น้ำกำลัง
รอบแรก
brief brief อยู่ว่าเราจะยังไง
ก็คือจะดำสำรวจ invert ก็คือดำเป็นซิกแซกเนาะก็คือ
ทุกคนเดี๋ยวเราจะลงละ ตอนนี้ก็ทุกคน แต่งชุดเรียบร้อย สนุกดีกูไม่ได้มาแสมแสมสารนานแล้ว อันนี้สวยมาก เดี๋ยวจะขึ้นร้านไว้ตรงนี้นะแป้ง ชอบชอบ EMP คืออะไร ครูเจนวิทย์กับครูลูกน้ำได้บอกว่า หลักสูตรเนี้ยจะสอนพวกเราให้สังเกต สำรวจ สภาพแวดล้อมใต้ทะเล เพื่อดูว่าที่แห่งนั้นน่ะมีระบบนิเวศยังไง สมบูรณ์ไหม และที่สำคัญก็คือ เราสามารถนำความรู้เนี้ยมาใช้ในการสังเกตความเปลี่ยนแปลงของ dive site ที่เราอาจจะลงดำน้ำเป็นประจำว่ามันเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง เพื่อที่จะนำข้อมูลการเปลี่ยนแปลงเนี้ยมาช่วยวงการวิทยาศาสตร์ ในการศึกษาเข้าใจ และติดตามผลกระทบทางสภาพแวดล้อมจากเหตุการณ์ต่างๆของโลกใบนี้ ครูเจนวิทย์และครูลูกน้ำอ่ะได้สอนวิธีการสำรวจ ว่าการที่เราจะสำรวจแหล่งน้ำแห่งหนึ่ง มันต้องทำอะไรบ้าง มันต้องมีการวางเส้นสำรวจ แล้วเราจะสำรวจสิ่งมีชีวิตยังไง แล้วเราจะนับปลายังไง โอ้โห ใน dive หนึ่งเราเจอปลาเจอหอยเจอทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเราจะสำรวจยังไงอะคอร์สเนี้ยแหละ ที่ครูเขาอะจะสอนพวกเรานับสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดแบบนักวิจัย และนี่ก็คือหลักสูตรที่เรียกว่า Ecological Monitoring Program หรือ EMP ซึ่งพวกเราเรียนทฤษฎีกันไปหมดแล้วที่กรุงเทพ และตอนนี้เราก็มาฝึกภาคปฏิบัติที่แสมสาร โดยพวกเราจะดำน้ำทั้งหมด สี่ dive สาม dive แรกจะเป็นการฝึกให้พวกเราได้ทำการสำรวจสภาพแวดล้อม โดยแบ่งเป็นแต่ละชนิดประเภทสิ่งมีชีวิต นั่นก็คือ dive ที่หนึ่ง Invert
รู้สึกมีความแบบประหม่าไหมต้องดำคนเดียวตลอดทางไม่เจอเพื่อนเลยหรือว่าต้องแบบไม่เห็นคนอะไรเงี้ยรู้สึกโอเคไหม
ทุกคน
ที่นี่ดียังไง
กินข้าวนี่ของทอดไม่ได้แล้วหนึ่งตัดไปผักกินได้พะแนงกินได้ไข่พะโล้กินได้
ที่นี่ดียังไงจ้า
จ้าโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาทานอาหารกันแม่ของทอด
น่ากินมาก
โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ดำน้ำเสร็จไปหนึ่งไดฟ์นะคะ แล้วก็เรียนเรื่องอะไรนะ
Invert
introvert
ไม่ใช่ invert
inverter ยินอะไรได้อีก
เจออะไรบ้างพี่บอกไปเลย
กระจอก
ด้วยนะครับระวังหลับ
โอเคทุกคน
ห้าสิบห้า
เหมือนเดิมดำเอ่อ survey ปลาเหมือนเดิมแบ่งเป็นสี่บล็อกถึงยี่สิบยี่สิบห้าถึงสี่ห้าแล้วก็ศูนย์ถึงยี่สิบ
ไดที่สองประเภทสิ่งมีชีวิตที่เราจะสำรวจก็คือ vertebrate หรือว่า สัตว์จำพวกมีกระดูกสันหลัง เอาง่ายๆเลยนะ ไดเนี้ยเราสำรวจปลากัน ในการเรียนหลักสูตรเนี้ยมีอยู่สิ่งหนึ่งที่เราต้องพกลงไปด้วยตลอดก็คือ slate หรือว่าแผ่นบันทึกใต้น้ำนี่แหละ ซึ่งเราก็เอาไว้จดว่าในไดเนี้ยเราเจออะไรกันบ้าง อย่างที่เจอแน่ๆเลยคือตัวเนี้ยคือ butterfly fish เจอแน่นอนแล้วเราก็จดขีดไว้อ่าเราเจอนะ เจอกี่ตัวนะอะไรเงี้ย แล้วที่เราจะสำรวจอีกก็คือจะมี angel fish parrot fish grouper snapper barracuda puffer fish อะไรแบบเนี้ย trigger fish moray ฉลาม เล เต่า แต่คือที่พูดมานี่คือไม่เจอเลยนะ ไดนี้ที่สำรวจก็คือเจอ butterfly fish เยอะมาก แล้วพอเราได้ survey ทั้งสอง dive แล้วเนี่ยมันทำให้เราเข้าใจโลกใต้น้ำมากขึ้น แล้วมันทำให้การดำน้ำของเราไม่เหมือนเดิมเลยนะคือเมื่อก่อนพอเราดำน้ำเราก็เห็นแหละว่าปลานกแก้ว อันนี้ grouper ปลาเก๋านะ angelfish นะปลาผีเสื้อนะ หรือว่าหอยมือเสือ ปูเสฉวน หอยเม่น boring clam Ramos murex หรือว่าแบบ เอ่อ Drupella snail เงี้ย คือเราก็เห็นแล้วเราก็โอเค นั่นแหละนั่นแหละเราเจอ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 ไปเรื่อยๆ แต่เราเราไม่รู้เลยว่ามันเป็นตัวที่ชี้วัดความสมบูรณ์ของแนวปะการังนะ พอเรามีความรู้อะเราก็ลงไปดำน้ำด้วยความเข้าใจที่มากขึ้น ว่าที่เนี่ยที่ที่เราดำลงไปอะ มันเป็นแบบไหนมันสมบูรณ์ไหม มันบ่งบอกอะไรได้มากมากจริงๆ อยากให้ทุกคนมาเรียนคอร์สนี้คือมันดีมากจริง เฮ้ย ดำน้ำเสร็จแล้ววันแรก เดี๋ยวพรุ่งนี้อีกสอง dive แล้วก็เดี๋ยวมีเรียนต่ออีกหนึ่งคลาส แต่ตอนนี้ขอกินข้าวก่อน มีไปตลาดมา ซื้อไส้กรอกอีสาน อยากกิน
สิ้นเดือนเออสิ้นเดือนห้า
นะพี่เป้
แต่ว่าว่านคิดว่า
นี่อะไรอ่ะ
คิดว่าจะไปอีกรอบเดือนสิบเอ็ด
กะเพราเนื้อตุ๋น
อืม น่ากินจังเลยอ่ะ
อร่อยที่สุดในโลก
น่ากินที่สุดเลย
เพราะจริงๆคือไม่อยากไป summer เพราะ summer ของไม่เยอะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วเดือนสิบเอ็ดมันไม่ค่อยเข้าแต่ว่า
ได้ได้ได้กินแล้วกินหิวหิวใช่ไหมหิวใช่ไหม ทุกคนหลังจากที่ทานข้าวเสร็จแล้วเราก็เข้าสู่ การตีเส้นเหมือนเดิม รอตีเส้น
ตีเส้นเลยค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวจะเรียนกันต่อนะทุกคน
มีรูปแบบอ่ะเรียกว่าเป็นทรายเป็นหินเป็นปะการังแล้วถ้าเป็นปะการังมีแบบไหนบ้างอะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวดู EMP หนึ่ง EMP หนึ่งเราจะเน้นปะการังแข็ง ถ้าอยากเรียนปะการังอ่อน EMP สองต่อค่ะอืม
ทุกคน สวัสดีตอนเช้า วันนี้ไปยิมกัน ออกกำลังกาย กินเวย์ก่อน พร้อมแล้วทุกคน เดินทางไปยิมกัน กินเวย์ก่อน ถึงแล้วทุกคน เป็นเวลาเท่าไหร่ไม่ได้ใส่นาฬิกามาวันนี้ นาฬิกาลืมชาร์จแบต หกโมงครึ่งแหละ มันเป็นไดคอมไงลืมชาร์จแบต มาเข้ามาดูกันทุกคน มาเลยมาเลย นี่เป็นอย่างนี้ โอ้โห เจ๋งมาก เออเนี่ย น่ะ ดีป่ะ เขากำลังทำความสะอาดอยู่ ดีอ่ะ ดูดิ แล้วก็วันนี้ที่เราจะมาเล่นน่ะ ก็คือมา ต่อยมวย โคตรดีเลย ทุกคน ทั้งหมดในราคา สี่สิบบาทต่อครั้งเนี่ย โห ทุกคน นี่แค่ warm นะ warm warm ไปสิบนาทีเอง เหงื่อแตกเลยอ่ะ โอ้ โคตรดีอะ feeling แม่งได้ว่ะ อู้ อ๋อ เสร็จแล้วเดี๋ยวกลับไปอาบน้ำก่อน เสร็จแล้ว คลิปเมื่อวานใช้ไม่ได้ก็เลยต้องทำใหม่ ทุกคน
วันนี้ได้สามได้สี่ก็ไม่ค่อยมีเวลาถ่ายเลยเพราะว่ามัวแต่ survey อยู่ สำหรับได้สามเนี่ยจะเป็น substrate survey แล้วก็ได้สุดท้ายเนี่ยจะเป็นการสอบแล้ว โดยการสอบเนี่ยเขาก็จะแบ่งว่าอ้าวคนนี้สำรวจปลา แล้วก็ substrate survey นะแล้วก็คนนี้เป็น invert แล้วก็ substrate survey คือ substrate survey นี่คือทุกคนต้องได้ทำแน่นอน substrate survey ก็คือเราจะสำรวจสัตว์ติดที่พื้นทะเลก็พวกปะการังดอกไม้ทะเลปะการังอ่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าใน EMP หนึ่งเนี่ย เราจะโฟกัสที่ปะการังแข็ง พอเราสำรวจเสร็จเราก็ขึ้นมาคุยกันว่าเออที่เราสำรวจกันมานะมันเหมือนกันไหมตรงกันไหม
ทุกคนถึงท่าเรือแล้ว เราก็ ได้สุดท้ายเป็นการสอบก็เลยจะมีภาพไปดูนิดๆหน่อยๆเพราะมัวแต่สอบอะไรเงี้ย แล้วสอบเสร็จแล้วขึ้นมา brief แล้วทีมนั้นเขายัง brief กันอยู่ โอเคเดี๋ยวเราไปทำข้อสอบข้อเขียนกันต่อที่บ้านวาน ทุกคน จบทริปแล้ว เดี๋ยวติดตามชม CARROT LENS ได้ใน อี พี หน้า เดี๋ยวพาไปเที่ยวอีก เย้ ไม่รู้ว่าผ่านเปล่า เนาะ เดี๋ยว อี พี หน้าจะบอกว่าผ่านหรือเปล่า โอ้